ไก่จัง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินก๋วยเตี๋ยวนำตก โอ้ ชามบักใหญ่เลยพี่น้องนะ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปกินกันเลยวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวนำตก พี่น้อง มา มีแคบหมู โอ้ น่ะ แคบหมูชามใหญ่ๆ เลย ทอดเอง ใหม่ๆ กรอบๆ เลย แล้วอันนี้ก็ใส่กระเทียมเจียวหลายๆ แล้วก็มีผักกาดหอมนะจ๊ะ มา แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ ลูกชิ้นเต็มถ้วยเลย โอ้โห สุดยอด เปรี้ยวหวานเลย กินลูกชิ้นกันเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก หมูน้ำตก หมู แคบหมูกรอบๆ เลย ผักนี่กรอบมาก นี่เลยเส้นเล็ก กินใส่กระเทียมเจียวบักหลายเลย แคบหมูทอดเอง ลูกชิ้น ลูกชิ้นย่างหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้อง หมูก็มี สุดแซ่บเลยพี่น้องเอ๋ย ใส่กระเทียมเจียวหลายๆแล้วก็ พริกผัดน้ำมัน สุดยอด ผัก กรอบๆ หมู ถั่วงอกสดๆ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ โอ้ยกระเทียมเจียวหอมมาก กระเทียมเจียวใหม่ๆพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆมื้อนี้แซ่บ มันติดค้างติดพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กินลูกชิ้นโอ้โหลูกชิ้นเยอะมากคุณนะ ลอยองลงเองเลงนี่พี่น้อง แคบหมูซื้อมาทอดเอง กรอบสุดยอดเลย กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่สุดยอดอ่ะ ผักอันนี้ก็กรอบกับผักกาดหอม โอ้โห ลูกชิ้นเป็น 20 พี่น้อง โอ้โห อิ่มเลยพี่น้อง พริกเผา พริกผัดแดงเต็มเลย ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกหมู ลูกชิ้นหมูนะจ๊ะ กินกับแคบหมูกรอบๆ ผักกาดหอม สุดยอดเลย กรอบๆ แซ่บๆ เลย กระเทียมเจียวหอมๆ จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ